สวัสดีครับ หวยผีกระซิบมาแล้วครับ งวด1มีนาคมให้73ก็ออกตรงๆนะครับ งวด16มีนาคมให้19ก็ออกตรงๆนะครับ ก็ยินดีกับผู้ที่ถูกทุกท่านนะครับ งวดนี้1เมษายน64ผีกระซิบว่า อยากให้ท่าน ได้เงินได้ทองไป เที่ยวสงกรานต์กันนะฮะกับปู่ย่าตายายพี่น้อง ให้เด็ดๆมานะครับ บนนะครับ เด่น5นะฮะ เด่น5คือวิ่ง5นะฮะ จับคู่นะฮะ52ครับ57ครับ65ครับ ตอนนี้ ถ้าจะเอาหลักร้อยมาใส่นะฮะ หลักร้อยมาใส่ก็ต้องเป็น เอา7ฮะ7มาใส่7 5 2ครับ อันนี้ ก็เอา4มาใส่นะฮะ4 5 7ครับ อันนี้ มัน ต้องเอาใส่2ตัวนะมันไม่แน่ใจมี9 6 5นะฮะหรือนะฮะ2 6 5ตอนนี้ตัวเน้นตัวนี้ครับ เน้นเลยครับ ตัวนั้นก็เป็นรองนะฮะรอง นะฮะ ส่วนหวย บนเนี่ยนะส่วนบนเนี่ยนะที่มาแรงนะคือ มาแรงนะฮะ5 4 7นะครับ ก็มันเข้ากับผี กระซิบนี้นะครับ ก็พิจารณานะครับ ส่วนข้างล่าง นะครับ ให้เน้นฮะ3 5 3 6 4 8 6 7ครับ เน้นตัวนี้ครับเน้นตัวนี้ครับ นอกนั้นถ้ารักก็ได้ครับ ก็ขอให้ ท่านถูกกันมีเงินไปใช้สงกรานต์กันนะครับ สวัสดีครับ